โอเคนะครับ นี่ผมก็จะมาแตก list กับช่องที่จัดเหงาที่สุดของผมนะ วันนี้ก็มากับคอนเทนต์ใหม่นะ เป็น Vanguard Zero deck ฮีโร่เลยนะ เป็นของภาค G เลยแต่เป็นของที่มีน้อยนะ แต่ผมพยายาม craft แล้ว ไปดู เลยว่าผมใส่อะไรไปบ้างนะ โอเค เริ่มที่ตัวเริ่มนะ เอ้ากดไม่ติดว่ะ รอแป๊บนึงนะ น้องชาย นี่คือการถ่ายแบบ roleplay นะ ผมใส่คอนโลไป ไว้ search พี จี นะ ตัวทิ้งไตด้วย ไอ้นี่สองใบนะ ผมใส่ไปสองใบ ตัวทิ้งสไตล์ แล้วก็ ตัวไง กดผิดครับ กดผิด ตัวทิ้งสไตล์ ตัวไงแดม ใส่ไปสาม พี จี สี่ พี จี ใหม่ดีสุด ใส่ไปสาม โกโจนะ เลดจัว ใส่สามครับ ดีทาย นี่ใส่สองครับ ดีทายเหมือนกัน ก็นี่ก็ ใส่ไว้ไลท์นะ ไว้ไลท์กดดัน ตัวเมื่อกี้สามใบนะครับ แล้วก็ ตัวไงแดมสาม ที่ทายอีกสองอ่ะ เป็นเวอร์เซิร์ก แล้วก็เบดมาสเตอร์ หนึ่ง ก็ คู่หลัก เดอะคอร์สนะ สี่ เดน สี่ ฮิว สี่ จีโซนก็แล้วแต่ แล้วแต่จะใส่นะ ใส่เป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่ทุกคนน่ะ แต่เอาง่ายๆ ต้องมี มีคอร์ส ไม่มีดีคอร์สก็เบดมาสเตอร์ ก็แค่นี้แหละครับ ก็ ทุกคนก็จัดตามได้นะ มาแบบเร่งรีบแล้วก็รวดเร็ว